สวัสดีค่ะพี่ขวัญแคซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่ทูค่ะ
สวัสดีครับ
ฮู้ฮู้โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่ขวัญก็จะพาน้องๆนะคะ ไปเล่นกันใน map Escape the Theme Park Obby ค่ะทุกคนหรือว่าหลบหนีจากสวนสนุกค่ะ
อืม
ฮู้ฮู้ไปไปกันดีกว่า เขาบอกว่าสวนสนุกที่เนี่ยมันดูน่ากลัวจังเลยอะโอ้ยฉันก็ว่ามันก็ดูน่ากลัวนะเนี่ยดูดิ
ว่าแต่มันเกี่ยวกับอะไรสวนสนุกอันนี้
Skill Island ใช่ มันเกี่ยวกับสวนสนุกน่าจะน่ากลัว ดูทรงแล้ว เฮ้ย ดูดิ เขามาทำอะไรกันอะโอ้โห นี่ดูสิ ฉันแบบสามารถยกดัมเบลได้เลยนะเนี่ย ว้าว ไปดีกว่า
ชาวแก๊งสนทนา
ไม่จูละ ไม่จูละ ไปดีกว่าหุย ticket นี่นี่ที่ซื้อตั๋วเออขอซื้อตั๋วหน่อยค่ะ
หือ ออฟฟิศ
จะเข้าสวนสนุกนะขอซื้อตั๋วได้ไหม
เหมือนว่าเราจะแห่เข้าไปได้เลยนะ
<laughs> เราน่าจะเข้าได้เลยใช่ อุ้ย เขาบอกว่า อุ้ยโอ้
เสียงอะไรอะ
โห มันมีเสียงเพลงอะสิ แล้วทำไมแบบชีสมันเยิ้มขนาดนี้อะเนี่ย
มันใช่ชีสเหรอ?
ไม่รู้ดิ ไปนะ กระโดดข้ามก่อนนี่
ว่าแต่มันไปทางไหนต่อ
เออ เราต้องมาคุยกับเขาก่อน เออ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยขึ้นไปเล่นสวนสนุกสักรอบก่อนละกันนะ
ฮะ เพื่อ
เอา เอาก็มาถึงสวนสนุกแล้วก็ขึ้นเล่นหน่อยเป็นแหละวู้ชิงช้าสวรรค์โหเธอดูดิมันน่ากลัวแล้วเนี่ย
เอ๊ะ ดูแบบว่า ดูแบบว่าสนิมมากเลยนะ
<laughs> โหแต่แบบ
โคตรสนิมเลยอะ
map ใหญ่มากเธอดู map ดิ
ใช่ ๆกว้าง
โอ้กว้างมาก
กว้าง
ดูมีผีด้วย มีผีลอยไปลอยมาเห็นปะ
เห็น
อุ้ยน่ากลัวชะมุดเลยโหแล้วเสียงอะไรดังตุ้งตั้งตุ้งตั้ง
จริง เหมือนแบบว่าระเบิดอะไรสักอย่างหรือเปล่า?
ใช่ แต่ว่าเราเสร็จแล้วปะหมดรอบเราละ <laughs> หมดรอบเราแล้วหมดรอบเราแล้วไป
ไป เพื่ออะไร
save ก่อนย่าเอ้า save แล้วเหรออุ้ย
เซฟแล้ว เซฟแล้ว เซฟแล้วเซฟแล้ว
ลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งเฮ้ยช่วยอ่ะเดินชนนะดิกำลังสวัสดีเขาเลยเขาหันหน้ามองด้วย
ง่าย ง่ายขนาดนี้เนี่ยนะ
เออไปก่อนไปก่อนหลบหลบหลบหลีกหลบหลีกว้ายลูกโป่งไปแล้วจ้าเขาบอกว่าแม่มดอะน่ากลัวมากเลย ให้กระโดดไปบนลูกอมไปหนีแม่มดดีฝ่าเออ
ไหนแม่มดเห็นแต่ไม้กวาดเห็นไม้กวาดเปล่า
ว้าย
คือเราห้ามโดนไม้กวาดเหรอ?
เห็น นี่ไงแม่มดด้านขวาเธอไม่เห็นเหรอ
ไม่ เห็น เขาเห็นแต่ไม้กวาด
ว้ายไม้กวาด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 ไปแล้วครับเขาบอกว่าซอมบี้แบบอยู่แถวเนี้ยเต็มไปหมดเราต้องวิ่งเราต้องวิ่งไปบ้านผีสิงให้ทัน
ฝ่าไปข้างหน้าใช่เปล่า?
โอ้ยใช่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 วิ่ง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 ว้าย
โอ้ ชิล ชิลมาก ชิลมากทุกคน
ชิลเกินซอมบี้ทำอะไรไม่ได้เลยเฮ้ยมีผีเฮ้ยเมื่อกี้เห็นผีอะเดี๋ยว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 
นี่ไง ๆ ๆ ๆ
เมื่อกี้ตรงกระจกอะมองดีดีเห็นปะ
ไม่เห็นนะ ไหน ๆ เข้าบ้านไปดูดิ
นั่นไง นั่นไง เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เข้าบ้านไปดูเข้าบ้านไปดู
เห็นแล้วเนี่ยด้านข้างด้านหลังเขาเนี่ย โอ้ my gosh
ไปไงอะ ไปไหนอะ
oh my gosh oh my god อ๋อต้องมาคุยกับเขาไง we can jump อ๋อ เรา เราสามารถกระโดด เราไม่สามารถกระโดดขึ้นข้างบนปะ เออ ใช่ใช่ใช่
ขึ้นไม่ได้แล้วเราไปไหนอะ เข้าประตูเปล่า?
ขึ้นไม่ได้ น่าจะเข้าประตูนี้แหละ
อุ๊ย
อุ๊ย โอ้โหอุ๊ย
อะไรอะ
จานลอยอะดิ
คือต้องเหยียบจานเหรอ?
จานไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ อ๋อ น่าจะทางเก้าอี้ตรงนี้มากกว่า ห้ามโดนเก้าอี้ โอ้โห เก้าอี้ลอย ว้าย เก้าอี้ขยับค่ะ
ชิล ชิลมาก ชิลมากทุกคน
อ๊ะ อื้อหือเจ็บจี๊ดถึงกระดองใจ
อะ Easy มากครับทุกคนด่านเนี้ย
มันก็ easy เกินไปไหมคะพี่คะ ผมกำลัง อะอะอืม รอแป๊บ โอเค
ไป
ผ่านแบบชิลๆ Sharing here ใครอ่ะ มันคือใครอ่ะ เออโอ้โห
โอ้ เฮ้ย เรามีเพื่อนร่วมชะตากรรมอีกด้วยนะ
เดี๋ยว
เหมือนเขารอกันอยู่นะ
ใช่
สอง คน
ใช่ ใช่ เขามากันเป็นคู่อ้า
เอ๊อะ
<laughs> โดนฟันหัว
ไม่ทันสังเกต เอาใหม่
เอ้า คิดว่าจะไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เปิดพร้อมกันไปได้ ไปได้ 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 เฮ้ย เปิด เปิดข้างเดียวเฮ้ยเปิดข้างเดียว
เราเดินผ่านตรงกลางเอาก็ได้นะ
ก็ได้ไง ก็ได้ไง <laughs> ได้เหรอ
ตายว่ะ
ได้เหรอ ได้เหรอ
นะเอ๊อะ
<laughs> หัวแตก
เฮ้ย
หัวแตกรอจังหวะ
พี่มันลงเร็วจังอะ
ต้องรอจังหวะ รอจังหวะก่อน มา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 วิ่งมา
โอ๊ย มันเร็วอะ
<laughs> ไปข้างๆก็ได้ เห็นว่าด้านขวามันค้างไว้นานอยู่อะ เอาขึ้นแล้วไปทางด้านขวาก็ได้ รอรอเอาขึ้น เออ ไปต่อไปต่อ
ว้าว
เฮ้ย
เสียวเลย เอ๊ะ
<laughs> โดนฟันหัวแตก
มัว มัว มัวแต่รอ
โดนฟันหัวแตก มันจะมีจังหวะที่มันยกพร้อมกันปะไม่มี
ไม่ ไม่น่ามีนะ แต่ว่าแค่แบบ
ขวา ซ้ายขึ้นขวาขึ้น <laughs>
แค่แค่ว่าแบบ ไม่ แค่แค่ แค่แบบว่ามันจะยกนานกว่าเดิมอะ
อะไรวะกะจังหวะไม่ถูกเออ <laughs> ไม่น่าผ่านนะเนี่ยด่านนี้เนี่ย
พอมันยกปุ๊บวิ่งเลยอะ นั่นแหละ
โคตรเก
ต้องให้สอน ต้อ่งให้สอนต้องให้สอน
งโคตรเก่งผ่านเลยผ่านเลย
ไปห้อง ต อุ๊ย
บอกผี
ผีเต้นรำ
ผีเต้นรำเต็มไปหมดเลย ว้าว เรามาเต้นรำกันไหม
เราต้องห้ามโดนเขาหรือเปล่า?
เด้ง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 โดนได้อะโดนไม่ได้โอเคโดนไม่ได้
ไหนโดนได้อะ
แค่คิดว่าโดนได้
รอแล้วกัน
ว้า
ชิล ๆ เลยอะ
ว ชิวจัง
เฮ้ย ตรงนี้มันก็มาได้นะเนี่ย
ชิวอ้าวเหรอ
อ้าวไม่ได้นี่หว่า ไม่ได้ ๆๆมีผีเล่นเปียโน
พอแล้วเล่นเพลงได้สนุกมากเลยครับ ไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วขึ้นบันไดขึ้นบันได
Let's go
ทางไหนต่อเขาน่าจะผ่านด่านไปก่อนเราแล้วนะ
คนหายไปไหนหมด ไป รอล้าหลัง
เรามาช้าน่ะ อุ้ย save ก่อนเลย สวัสดีพี่ซอมบี้อ่ะเอ้า
หือ เฮ้ยไปโดนมันทำไมอะ
ห้ามโดนหรอกเหรอ
คือโดนอะไรอะ
มันก็คือเลือดไม่ใช่เหรอ
มันมัน เนี่ยมัน มันมีวงอยู่เห็นเปล่า วง ๆอะ เห็นเปล่าวงๆห้ามโดนวงห้ามโดนวง
เออมันห้ามโดนเหรอ โอเคโอเคโอเค อุ้ยดูซอมบี้นอนตายดิ
ซึ่งแบบ ซึ่งแบบว่ามันชิลมากอะ มันชิลเลยอะ
ชิลเกิน ไปละ
มีผีจริงหรือเปล่าด่านนี้
save ก่อน อุ้ย
ค้างคาวระวัง
ค้างคาวอุ้ยระวังระวังติดโควิดนะ
ใช่เหรอ?
เออระวังติดโควิดอุ้ย
เฮ้ย
โอเค อุ้ยทำไมตัวนี้มันบินมาข้างหน้า
มันบินวนมันบินวน
อ๋อมันบินวนไปแล้วจ้าถ้างั้นอ่ะบินวนผมอ้าวเอ้าโดนเหรอ
มันบินวน อะไรอะ โดน
โดนข่าวจิก สวยแล้วผมเป็นโคอ้าวอะไรเนี่ย
ดูดิครับทุกคน ดูดิครับทุกคน พี่ขวัญเคยเล่นไหมเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เคยเล่นหรือเปล่าครับ
มันแบบ มันแบบมันแบบมันแบบมันกะจังหวะไม่ถูกไงขึ้นไปโอเคหุยเฮ้ย ไปอ่ะ
ต้องให้ต้อง
โดนด้วยเหรออยู่ตั้งไกลขนาดนี้
โดน อย่ายืนใกล้มันดิ
ว้ายไป
หลับรอเลยหลับรอ
อุ้ย เกือบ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 แหมไม่ได้ช้าขนาดนั้นทำเวอร์ทำเวอร์ไปผ่านแล้วเฮ้ย
ระวัง ไป
คุยกับเขาก่อนเขาบอกว่าเขาเห็นซอมบี้เขาบอกว่าให้เราวิ่งไหนอะซอมบี้
ใช่เหรอ เราต้องวิ่งเหรอ
ไหนซอมบี้ ไหนซอมบี้เราไม่เห็นซอมบี้สักตัวเลยไหนซอมบี้ก่อนเออโหแต่แบบรูปน่ากลัวอยู่นะนี่
ไหนอะ ถูก
อะไรเนี่ยเฮ้ย we made it โอเคไปเราจะต้องไปพบกับความน่ากลัวไปด้วยกัน <laughs> หุย
ฮึ
หุย
มีอะไรอะ
หุย
มืดนะ
มืดอุ้ยแมงมุม
อุ๊ย เสียง
ว้าวเสียงใครกรี๊ดน่ะ
โคตรแสบหูอะ แสบหู
โอ้ ตัวอะไรอ่ะใช่
มีผีด้วยนะเหมือนเป็นหุ่นนะ
อุ้ย <laughs> ทำอะไรผมไม่ได้หรอกอุ้ย
อุ๊ยนรก นรกหรือเปล่า
ใช่นรกเหรอตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เหมือนจะเป็นนรกนะอะฮะ
ถึงแล้ว
ไหนอะ คุยกับเขา ก่อน
Oh my god Oh my god เธอเห็น monster ตัวใหญ่นั่นไหมเห็นดิตัวเบลเลอร์เลยตัวดำๆใช่ไหมตัวใหญ่มาก
ใช่ ใช่
ไปแล้ว
มันเงียบมากเลยนะ
มันไม่มีใครเลยอ่ะ
ใช่
มีแค่เรา
อุ๊ย
และเรา
ฮะ
Checkpoint Krabby don't look friendly เขาบอกว่าปูมันดูแบบ ดูไม่ friendly กับเราเลยอ่ะ ใช่เหรอ
คือเราห้ามโดนปลุก
ปูจ๋า
เฮ้ย ทำไมมันหมุนมันมันหันตามเรา
กินหน่อยได้ไหม
มันหันตามเรา
อ้า มันกินเขาปูมันกินเขา
มันหันมันมันหันตามเราเธอเธอลองวิ่งวนดิ
ใช่เหรอมันหันหน้าตามเหรอ
เออ มันหันหน้าตามเนี่ย เขาวิ่งวนมันหันตามเขานี่
ไหนไหนเออเออว่ะเออว่ะเออว่ะก็มันไม่ friendly ไงก็มันไม่
อย่าใกล้ อย่าใกล้
friendly ไงมันจะกินเราไงมันจะจับเรากินไงไปแล้วอุ้ยมันจะจับเรากินไง
อย่าใกล้อย่าใกล้ อย่าใกล้
save ก่อน Ghost ship อ๋อเขาบอกว่าให้เราไปในเรือเรือผีโอ
ไป อะฮะนี่หรือเปล่า ทางนี้หรือเปล่า
้
นี่ ๆ ๆ ๆ ทางนี้
อ๋อ ทางนู้นเหรอไปครับ
มานี่
เราจะขึ้นไปในเรือผีกันยาฮ
เหมือนเราเจอผู้รอดชีวิตอยู่ข้างหูน้าด้วยนะเมื่อกี้
ไหนใช่เหรออุ้ย นี่มันเรือโจรสลัดแจ็คไอ้นั่นหรือเปล่าเนี่ยกัปตันแจ็คอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยขอคุยก่อน
นี่ไง ขึ้นนี่เหรอ นี่ ๆ
ฉันคิดว่าฉันเห็นเอ่อกุญแจของกัปตันน่ะอยู่ข้างบนข้างบนไหนอะ
คุยก่อน นี่ๆ ข้างบนนี้ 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 ข้างบน นี้
On the top ใช่เหรอ
นี่ ๆ ๆ ๆ
โอ้อ๋อมีคนปีนอยู่ข้างบนตึมเลย <laughs>
ไม่ อือ เขา เขา เขาน่าจะไม่ผ่านเหมือนกันนะ ตรงนี้
ไป ไปตามพี่มาน้องเฮ้ยฝั่งนี้แน่นอนฝั่งนี้แน่นอน
Let's go ไปไหนต่ออะ
ฝั่งนี้แน่นอนโอ้
ใช่เหรอ
โคตรสูงเลยแล้วก็ค่อยๆไปต่ออันแน่คิดเหมือนเราใช่ไหมไปไปด้วยกัน
รอด้วย รอด้วย
ไปด้วยกันไปได้ไกลไปละจ้า
อุ๊ย มีคนตก
ตามมาเร็วตามมาเร็ว
ชิล ๆ ๆ
ตามมาเร็วตามมาเร็ว
อุ๊ย สูงมากเลยนะ เอาจริง
สูงสูงจริงคิดว่าคนน่าจะตกอ่ะเฮ้ยนั่นไงเจอกุญแจแล้ว
ใช่ๆส ตกคือเริ่มใหม่ไกลมากเลยอะ
โอ้ใช่เก็บกุญแจก่อนนะยาฮูมาเก็บกุญแจเร็ว
เกือบตก
เกือบตก
เกือบตกนิดเดียว
เกือบได้เดินใหม่
ไปไงอะโดดเหรอ?
ไปลงอ้าว
ใช่เหรอ?
เดี๋ยวลงมาแล้วโอเคน่าจะห้องนี้แน่เลยเฮ้ยนี่ไงเปิดประตูแล้วเฮ้ยกัปตันแจ็คจริงๆด้วยสวัสดีครับกัปตันสวัสดีครับกัปตันขอเงินหน่อยได้ไหม
อะฮะ แล้วเราทำอะไรต่ออะ?
Off me tracer to call which โอ้เอ้าหุ้ย
อา
อ้าวซวยแล้ว
เราโดนขัง
ซวยแล้วเราอยู่ข้างล่างแล้วแบบว่าตอนนี้แบบมีน้ำไอ้รอด้วยดิ
เหมือนจะเป็นลูกกรงหรือเปล่า ใช่เปล่า?
รอด้วยดิที่ขังเหรอเราโดนขังคุกเหรอ
น่าจะใช่นะ
เออแต่เราต้องหนีออกจากที่นี่ก่อนเพราะว่าน้ำมันจะท่วมเรือหมดหรือเปล่านี่ไปละจ้าโอ้โอ้โห
อุ๊ย อะไรอะ อุ๊ยตาย
ว้า ยไปไงล่ะเนี่ยไปไงล่ะเนี่ยว้ายว้าย
เฮ้ย มันไปไงอะ? เฮ้ย โคตรยาก
มันต้องซิกแซกหลบเอาเองโอ้ยแล้วทำไมคนนั้นเดินอย่างนั้นเดินหน้าแอนเชียโอ้ยตายตายมีคนตายมีคนตายมีคนตายเพราะมันต้องแบบค่อยๆซิกแซกไปว่ะโอ้ยแล้วมันถอยหลังไปอ้ายโอ้ยยากจริงยากจริงยากจริง
อุ๊ยยากยาก ยากเลย ยากเลยยากเลย อันนี้ยากเลย
ยากจริงยากจริงยากจริงเอาละฮะเอาละฮะเอาละฮะจะรอดหรือเปล่าเฮ้ยเดินชิดขวาใช้ขวากับซ้ายแค่นั้นพอเธอเนี่ยขวาขวามือขวามือเออขวามือขวามือสองอันขวามือพอเธอเห็นสองอันขวามือปะเออเธอเดินไปแค่สองอันขวามือพอนี่มาเธอก็ไปอีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละค่อยๆมาซ้ายมาเออแล้วก็ซ้ายขวาเออถูกถูกต้องผ่านแล้ววู้ฮู้ไปฮะโอ้โหสวัสดีจ้าว่าไงต่อมันเป็นความคิดที่บ้ามากให้เรากระโดดไปที่อ๋อเขาบอกให้เรากระโดดไปที่ปืนใหญ่อ่ะ
<grunts> ใช่เหรอ? ไม่ได้เดินไม่ได้ เดินเหมือนกัน ฮึบ ชิ ล ๆ ๆ อา ต่อเลย ไหนอะ?
อันไหนอะอันไหนก่อน
กระบอกไหนอะ?
กระบอกไหนก่อนมีสามกระบอกกระบอกนี้หรือเปล่า
กระโดดแล้วทำอะไรอะ? อุ๊ย นี่ไง
อ๋ออ๋อเหมือนเราโดนยิงเหรอ
ถูก
ปังเราออกมาข้างนอกแล้วทุกคนเราออกมาข้างนอก
เฮ้ย เราออกมาที่เดิมหรือเปล่า
อุ้ย
ใช่เปล่า?
ใช่ใช่ไหมใกล้ๆกับที่เดิมอ่ะว้าย
ฉลาม
ฉลามฉลามทำไมมันชิวจังอะว้าย
<giggles>
ฉลามเกือบกัด
วิ่งอย่างเดียวเลยไม่หยุด <chuckles>
ฉลามเกือบกัดหน้าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยน่ะสมบัติอะไรสักอย่าง
อือฮึ
<laughs> ว้ายอันนี้ไม่ทำไมดูฉลามมันแบบว้าย
อุ๊ย เฮ้ย แต่ไม่ตาย
มันพุ่งมาแปลกๆอ๋ออ๋อเลือดมันลดเฉยๆเลือดมันลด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 
อ้าวไม่ตาย ไปแล้ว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  ไปแล้ว ไปแล้ว
อ้า <laughs> ผมโดนฉลามโฉบเอ้าโอ้โหเราโคตรไกลจุด
โดนเหรอ?
save โคตรไกลไปก่อนเด้อ
ตรงไหนอะ ตรงไหนอะ?
ตั้งแต่แรกเลยโอ๊ยเหมือนจะโดนฉลามโฉบ
วิ่ง วิ่งมาเลย ไม่ต้องหยุดรอมันอะวิ่งวิ่งมาเลยอะ
เลือดเหลือนิดเดียวแอะ นั่นแหละครับ ผมต้องรอครับผมต้องรอจังหวะครับ
เธอแบบว่าต้อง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 วิ่งเลยต้องวิ่งเลย วิ่งยาวเลย วิ่งยาวเลย
อีกทีเดียวตาย อีกทีเดียวตาย มันโผล่ตรงไหนอะโอเค ไปแล้วเฮ้ย
มา
เฮ้ย
Shark Canyon
ช้าแคนยอน ว้าวเหมือนล่องแก่งเงี้ยปะ
ถูกต้อง น่าจะใช่มั้ง
เฮ้ย ดูดิ
มีเพลงด้วยนะทุกคน
มีฉลาม I wanna ride to the rock อ๋อ please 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 ไป เราต้องขึ้น เราต้องขึ้น
ขวาหรือเปล่า ขวาไหม?
นี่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 เราต้องมาขึ้นว้าวไปแล้วนะ
ล่องแก่งหรือเปล่า?
ล่องแก่งล่องเฮ้ยล่องเข้าปากฉลามเหรอว้ายกำลังเข้าปากฉลาม
จะไปโผล่ที่ไหนเนี่ย
ว้ายนี่ตัวฉลามเหรอทำไมมันมืดจัง
น่าจะเป็นแบบว่า อันนี้เฉย ๆ นะ
ว้าวแรงมาก
อ๋อ เหมือนว่าเป็น
เหมือนล่องแก่งเลย
แล้วเราเราแล้ว
เหมือนล่องแก่งเลย
แล้วจุดสิ้นสุดอยู่ตรงไหน?
นี่เขากำลังพาเราไปอยู่ เฮ้ยกำลังเข้าถ้ำกำลังเข้าถ้ำกำลังเข้าถ้ำถ้ำที่มีไอน้ำเย็นๆ
ใช่ไอน้ำเหรอ?
เออ น่าจะใช่นะไม่ก็ควันเฮ้ยเฮ้ยปลาหมึกโอ้ยเกือบโดนปลาหมึกเงือบ
ควันหรือเปล่า? ไม่ๆ
ว้
ๆ ๆ มันรูปปั้น รูปปั้น
ว้า
รูปปั้น
อ๋อเหรอคิดว่าเป็นปลาหมึกยักษ์ว้าวเสร็จแล้ว
ใช่ ๆ เฮ้อ
เธอมาหรือยัง
มาแล้ว
เออไป
มันกว้างมากนะทุกคน map เนี้ย
ใช่ ถือว่าสนุกอยู่นะ เป็นสวนสนุกไปทางไหนต่อ
ซ้ายซ้าย
Skull Mountain โห ดูดิ ภูเขากระดูกอ่ะ โคตรใหญ่
ไป
จะต้องทำยังไงน่ะนาย Skull Mountain let's get in the life of the top ต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้อ่ะเธอ
ฝ ฝั่งไหนอะ?
อืม เออ เออ
ฝั่งนี้แหละ ฝั่งนี้แหละมั้ง
ใช่เหรอ
นี่ไงเหมือนว่ามีกระเช้าหรือเปล่า
ต้องขึ้นไปข้างบนน่ะ
กระเช้านี่ ๆ ใช่เปล่า?
กระเช้าคนนั่งอยู่เราต้องไปนั่งอีกฝั่งนึง <laughs> แต่ใช่ใช่ไม่ให้นั่งอ๋อนี่ไง
อ้าว นั่งด้วยไม่ได้งี้ โอเค
ขึ้นกระเช้ามาแล้ว ขึ้นกระเช้ามาแล้ว
มืด มืดมาก
มืดตื้อหุยมาแล้วฮะ เซฟก่อนฮะ โอ้โห โอเคปลากลัว
อุ๊ยเกือบตก
ปลากลัว ปลากลัวครับ ไปไปไปอ่ากำลังไต่ภูเขาแบบลำบากลำบนมาก
มันใช่ภูเขาเหรอ มันใช่ภูเขาเหรออันนี้?
มันเป็นภูเขากระดูกไง
อะฮะ ไม่ที่เราตะ
คือเฮ้ย
พลาดคู่
<laughs>
พลาดที่เดียวกัน
อะไรก็ตายด้วยกัน โอ้โห
ไกลด้วยประเด็น
เฮ้ยฮึบ
มัน มันมองยากนะว่ารูมันอยู่ตรงไหน ไอ้หลุมที่แบบว่าเป็นถนนขาด
ใช่
อะไรเงี้ย
มันดำดำต้องสังเกตดีๆอ่ะ
ใช่
ฮึบไปก่อนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องกระโดดแบบชิดๆหน่อยอะ
เฮ้ย โดดไม่ได้
กระโดดชิด
ตายที่เดิมเลย
ๆหน่อยอะ
ตายที่เดิมเลย
รอ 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 รอ
อุ้ยมีมีผู้รอดชีวิตคนใหม่มาแต่เขาตกลงไปตาย <laughs> กำลังไป
เราต้องแบบว่ายืนชิด ๆ หน่อยค่อยกระโดด
รอแป๊บหนึ่ง ได้ยินกระทั่งแบบเสียงลมที่พัดผ่าน ลมแรงมากเลยนะเนี่ย
ถูก ยืนชิด ๆ ยืนชิด ๆนั่นแหละ
เฮ้ยโอเคว้ายสูงมาก
ไป
ว้าย สูงมาก เอาไงต่อ
เขาให้เราขึ้นกระเช้าเปล่า?
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ไปฝั่งนี้ต่อ
อ๋อ นึกว่าให้ขึ้นกระเช้า
ว้าวโอเคขึ้นบันไดโหเราปีนภูเขามาแบบสูงมากทุกคน
ประเด็นคือเสียงลมแบบว่าเย็นอะ ลมเย็นเลยอะ
ลมลมแรงไงลมแรง
อย่าตกนะ ถ้าตกตรงนี้ไปเริ่มนู่นเลยนะ
<laughs> เริ่มนู่นใหม่
ไกลด้วย
เอ้ยมาถึงแล้วมาถึงแล้วโห
วันนี้คืออะไร?
ขอ save ก่อนละกันคุณคุณผีอุ้ยไปก่อนละกันอู้มันเป็นลูกบอลว้ายไปแล้วกิ้งลงกิ้งลงเขาโอ้ยจะตกเขาวะเนี่ยตกเขาตายวะเนี่ยโอ้โหมีเพลงด้วยโยโยวู้ฮู้
คือไรอะ กลิ้งลง เพลงนี่คือโย่มากเลยอะ
วู้ฮู้ โยกจริงโยกจริง
ไม่มีแบบความหลอนเลยนะอันนี้
วู้ฮู้ วู้ฮู้มาแล้วฮะมาแล้วฮะมาแล้วฮะใครถึงก่อนผมถึงก่อนนะผมถึงก่อนนะ
ขออนุญาตอ้วก ขออนุญาตอ้วก ขออนุญาตอ้วก
ผมถึงก่อนนะเออผมล้มฮะหน้า
ขออนุญาตอ้วก
<laughs> หน้าคว่ำ หน้าคว่ำกดลุกขึ้นมาสิลุกขึ้นมาสิ
มึน อา
พวกซอมบี้บ้ามันปาระเบิดอยู่เห็นไหมด้านซ้ายนี่ไอซุนดิสซี่บอกว่าใกล้แล้วตอนนี้เนี่ยแหละอุ้ยต้องระวังระเบิดอะดูนี่มันปาระเบิดอะตามไปละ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 จ้ะ
เราเราจะดู เราดูรัศมีการปามันก่อน
ไปละจ้ะไปละจ้ะปามาดิปามาดิ
วิ่งอย่างเดียว วิ่งทางตรงวิ่งทางตรง
ปามาดิ
วิ่งทางตรงวิ่งทางตรงวิ่งทางตรง
ปามาดิ
วิ่งทางตรง
<laughs> มันปาไม่โดนว่ะว้ายง่ายจังเลย
แค่เรากดวิ่งเรื่อย ๆ มันก็ได้แล้วนะ
ชิลชิลมากนี่ที่ที่ไหนอีกเนี่ยโอ้โห
ไป อุ๊ย
Coaster of Horror นี่มันคือ roller coaster เขาบอกว่าฉันอดใจรอไม่ไม่ไหวแล้วที่จะขี่มันเราต้องไปขี่มันแล้วล่ะ
ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า เหมือนอะไรกรนสักอย่างหนึ่ง
ได้ยิน ได้ยินเสียงเฮ้ยขอลัดคิวหน่อยละกันนะพวกนายไปก่อนมาเร็ว
แตกเลยแล้วกัน
มาเร็วมาเร็ว
ไป
ยาฮู
ว้าว
ไปแล้วจ้าโอ้โหโห
โอ้โฮ กว้างนะ กว้างมาก
โห
กว้างมาก ใหญ่มาก
โหใหญ่มากทุกคนโอ้โห roller coaster ที่สามารถมองเห็นแบบได้ทั้ง
มีซอมบี้ มีซอมบี้ด้วย
map เลยว้าวมีซอมบี้ตัวยักษ์มากตัวใหญ่มาก
เขียว นึกว่า The Hulk นะ
The <laughs> Hulk เหรอ
เขียวมาเลยอะ เขียวมาเลยอะ
ซอมบี้แหละซอมบี้แต่ว่าซอมบี้ตัวใหญ่ไงดูดิมันมันเหมือนมันโดนจับไว้อะเห็นปะซอมบี้มันโดนจับไว้อะ
เออ ใช่ โดนโดน มันโดนมัดไว้
เฮ้ยเวอร์มากเขามันจะจับเรากินปะเนี่ยเฮ้ย
อุ๊ย
ว้ายโอ้โหตรงนี้เร็วมาก
เฮ้ย
ว้ายขนลุกเลยอะ
ไป
ฉี่เกือบแตกอะเมื่อกี้
อืม
เสร็จแล้วเฮ้ย
ไหนข้างหน้า เฮ้ย ก็ยังได้ยินเสียงอยู่
เฮ้ย ก็เสียงอีเสียงไอ้ตัวนั้นแหละเสียงไอ้ซอมบี้ตัวนั้นแหละ
อา ข้างหน้าเหมือนจะเป็นเกาะแห่งเส้นชัยหรือเปล่า มองไปไกลเหมือนเห็นถ้วย
ใช่น่าจะใช่
ก่อนคุยก่อนคุยก่อน
อ๋อโครงกระดูกเขาบอกว่าเราสามารถแบบ adventure ได้เราจะใช้เรือไปนะเราจะหลุดพ้นจากที่นี่แล้วไปกันเถอะแวนแวนแวนวู้ฮู้โห
แว้นๆ ๆๆ ว้าว
เรือเร็วมากเรือเร็วมากเฮ้ยเราหนีออกจากสวนสนุกที่น่ากลัวได้แล้วยาฮู
อื้อฮือ มีถ้วยด้วย
ใช่เพราะว่าเสร็จแล้วเราสามารถหนีออกจากสวนสนุกที่น่ากลัวได้แล้วฮู้ฮู้ ไปเต้นดีกว่า ไปเต้นดีกว่า
ไม่มีโหมดเต้นนี่
หนีออกมาแล้วยาฮู
เจ๊าะ เจ๊าะ เจ๊าะเจ๊าะ
ยาฮูยาฮูมันมีหมวดเต้นนะทำยังไงนะ
เดี๋ยว
ลืม อีวักเดโอเค
<chuckles>
เราหนีออกมาได้แล้วครับทุกคนยาฮู
มีเพลงให้ฟังแบบว่าสบายใจเลยนะ
โอ <laughs> เคค่ะ ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย